สวัสดีครับ สวัสดีวันวิ่งดินนะครับ ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นี่ลอกหน้าตัวเองแล้วครับ มดละพี่น้องมดมองหลอกมดดินละมดมึงนี่ละมดละ แปลงนี้ก็ นาญาติลอกไปรอบหนึ่งแล้วครับลอกนาดินอันนี้ ลอกไปทำถนนเข้านาครับ พี่น้องเอ้ยเจ้าเคยพ้อบ่ อัน ก่อนทำ ก่อนทำถนนนะครับ เฮ็ดเลยไม่ยากดอกเก็บเงิน เคยพ้อบ่ พอทำเสร็จนะครับค่าวิ่งมันค่าทำถนนทั้งหมดหมดไปประมาณเกือบสองหมื่นนะครับ พอเก็บเงินเก็บเงินได้หนึ่งหมื่นบาทครับ เคยพ้อบ่ บางคนบอก กูมีแต่จักรยาน กูบ่มีรถใหญ่คือหมู่มึง เสียกูออกอยู่บ่แต่ว่าหน้าอยู่ข้างในครับ หน้าอยู่ข้างใน อันก็อยากถามมันตอนเข็นขี้ยางตอนเข็นข้าวนะครับเอาใส่จักรยานออกไหม เนี่ยมีแต่คำว่าบ่ยากบ่ยากครับมัน บ่ยากบ่ได้ครับ ก็สุดท้ายผมก็ไม่ได้อะไรสักบาทครับรถไถผมรถดำผม ไม่ได้อะไรสักบาทเลย ก็ไม่เห็นมีใครมาอ่ามาถามจ่ายตังค์ให้ครับแค่เที่ยวเซย นี่คือสัจธรรมและเรื่องจริงอู้ซับเอ็นซี่กับมาตัวนี้มันคือมาหลายเลย วันนี้รถเจ็ดแปดคันนะครับเพราะว่าวิ่งไกลมาก ถนนกว่าจะคานออกไปได้ครับ รถเด็กใหม่ครับเถ้าแก่ใหม่ครับ ไปอยู่ ไปอยู่กรุงเทพตั้งห้าปีครับสี่ห้าปีครับ ก็กลับมาวิ่งรถดำเหมือนเหมือนเดิมครับเพิ่งไปซื้อดาวมาใหม่ครับ นี่เป็นเดก้าครับ จะเป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะ รถมันมีงวดมันต้องกดดันช่วงหน้าฝนนะครับ ไม่เป็นไรครับสังกัดป้าเราป้าเราป้อนงานได้อยู่แล้วครับ นี่ก็ทำให้ขึ้นถนนใหม่ครับผมขึ้นถนนแต่ก่อนถนนเข้าเข้านาตรงนี้ครับผมทำ ผมทำถนนเข้านาตรงเนี้ย ก็ มันมีปัญหากันก็เลยเอาออกไป เราผมเป็นคนทำรถไถผมเป็นคนทำแล้วก็พื้นที่นาผมก็เสียเยอะกว่า มัน ไถทิ้งเลยผมไถทิ้งเลยสั่งรื้อคันนาออกเอาข้ามไปเลยไม่ต้อง ไม่ต้องเที่ยวไม่ต้องสัญจรครับไปเลย ก็ผมข้ามฝั่งนู้นครับ ทำถนนอยู่ฝั่งนู้น มันยากมันยากก็เลยบ่ต้องเฮ็ดมัน บ่เดือดร้อนครับ มีแต่ด่านเลยนะครับที่แรกกลัวรถจมเอาไปมาเฮ้ย โคตรพ่อโคตรแม่ด่านเลยครับ อุ้ย นี่น่าจะเป็นดานแล้วมั้งครับ เสียจอดครับเสียจอด แต่ก่อนมีร้อยสิบครับมีร้อยสิบ เค เอส ครับ เค เอส ร้อยสิบเดี๋ยวนี้จัดเดก้าแล้วครับ เฮ้ยน้องคือควนขาวเลยวะ นี่เบาอัดลอกนานี่ฝีมือนะครับ อืมแม่นบ่ล่ะ มันคือเป็นตำๆหรอบัดนี้ ต้องลอกเผื่อดินไหลนะครับ มันก็ได้อยู่ นู้นเฮียหมูยังไม่มาเลยครับ เห็นไหมครับ ก็ถนนมันมีแค่นี้ครับเนี่ยผมไม่เสียดายนาอะไรเลยนะ เนี่ยทำถนนเลยครับเนี่ยทำถนนลงไปนาครับเข็นข้าวรถเกี่ยวลงก็สะดวกสบายครับ อ่าเข็นปุ๋ยเข็นอะไรครับลงนา ผมไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นครับ มันไม่ได้เขาพ่อลอยสอบหรอกเนี่ยทำให้มันสะดวกสบายเราอาศัยเขาด้วยอาศัยของเราด้วยที่จริงอ่ะของเราก็เหลือๆแล้วครับมันใหญ่อยู่แล้วครับ แต่ก็เผื่อมันพังเผื่อมันพังมันไหลลง นู่นผมทำไปนู่นแล้วตรงนู้นผมเสียทั้งหมดครับผมเสีย เสียสละนาตัวเองครับเป็นถนนลงไปนู่นก็เขาจะได้สัญจรหน่อยนาข้างเคียง แล้วผมว่าไม่ได้สนใจครับขอแค่เราสะดวกสบายครับนานิดๆหน่อยๆอย่าไปเสียดายมันครับ เขาให้เราพึ่งพาเรา เขาให้เราอาศัยครับเราก็อาศัยกัน นี่ก็จะสั่งเฮียหมูทอยดินนะครับไปถมถนนนี่ตรงนั้นมันต่ำไม่ได้ ไหนวะละมึง อะไรง <laughs> เนี่ย ขึ้นใหม่มาเลย ผมไม่สนใจแล้ว <laughs> ไม่ได้กลัวด้วย <laughs> ไม่ได้เสียดายนา ผมไม่เสียดาย สมัยนี้มันสมัย สมัยรถครับ มันสมัยรถ สมัยรถเรือ นาเหลือน้อยช่างมันครับ โอเค เข้าสะดวกสบาย แต่ก่อนนะครับ แบกปุ๋ย ตั้งแต่นี่ลงไปครับ แบก แบกแต่นี่ลงไปครับ นู่น เป็นกิโล หอบจะแดกครับ อืม เอารถตัวเองครับ ถอย มึงบ่อยู่ เอ้ย หมดเถอะวะ ลิบเลย ด้านเป็นหน้าเป็นหน้าครับ แปลกอยู่ โอ้ ตาย โอ้ย รุดว่ะ ฟ้าถ่าย ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวก็ ขึ้นเหยียบครับ เอาขึ้นเหยียบ แล้วก็ลดลงมาเนี่ย ไม่ต้องไปเสียดายมัน เดี๋ยวแค่นี้ก็ได้ครับ ถ้ามันถึงนี่ก็ไม่เป็นไรมั้ง บหลอดครับ บหลอด นี่ เอามันสะใจไปเลยครับ นี่ คันนาคันแดน